Edencolors จับมือ TPN Global ร่วมสนับสนุนหลักเวทีนางสาวไทยปี 2567 วันนี้รายการคุยข่าวบันเทิงจะพาคุณผู้ชมมากันที่กองประกวดนางสาวไทยปี 2567 กันค่ะ โดยบริษัท Edencolors ประเทศไทยจำกัด นำโดยคุณแตนชุติมาอัศนีรดากร ผู้บริหาร Edencolors ค่ะ ได้จับมือกับแม่ปุ้ยปิยพรแสนโกสิกกรรมการผู้จัดการบริษัท TPN Global จำกัด ผู้ถือลิขสิทธิ์เวทีนางสาวไทย ได้จัดกิจกรรม Masterclass Never Say O Say O Guri by Edencolors ค่ะ ภายในงานยังได้ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์มาศไม้ประเสริฐ รองคณบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนา และผู้อำนวยการหลักสูตรบัณฑิตศึกษา วิทยาลัยการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ และการชนิการนางสาวไทยปี 2566 ร่วมเป็นคณะกรรมการในการตัดสินกิจกรรม Master Class ในครั้งนี้ค่ะ โดยผู้เข้าประกวดแต่ละคนจะได้ร่วมทำกิจกรรมสนุกๆค่ะ รวมถึงได้รับเคล็ดลับความรู้ในเรื่องการดูแลตัวเองให้สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก โดยคุณแตนชุติมาค่ะ ที่มาร่วมแชร์เคล็ดลับดีๆให้กับเหล่าผู้ประกวดกันค่ะ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์มาศไม้ประเสริฐค่ะ ที่มาร่วมให้ความรู้ หลังจากนั้นค่ะ ผู้เข้าประกวดแต่ละคนค่ะ ก็จะได้ร่วมกิจกรรมชิงเงินรางวัลในกิจกรรม TikTok Collagen ผิวสวยให้โลกจำชิงเงินรางวัลมูลค่า 30,000 บาท และถ่ายวิดีโอ Beauty and Prop ค่ะเงินรางวัล 50,000 บาท โดยผู้เข้าประกวดที่ได้รับเงินรางวัลค่ะ จะได้รับสายสะพายค่ะ ในวันรอบประกวดตัดสินที่จะมีขึ้นในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ชอบใครเชียร์ใครก็อย่าลืมให้กำลังใจค่ะ ตามติดขอบเวทีนางสาวไทยกันได้ค่ะ
ก็วันนี้ต้องบอกว่ากิจกรรมเนี่ยเราก็มีการจัดในเรื่องของ Masterclass ในเรื่องของตัว Products ของบริษัทนะคะซึ่งคอนเซปต์เนี่ยก็คือจะเป็น
ค่ะ
Product ที่ชื่อว่าโกรินะคะ กระตุ้นคอลลาเจนให้กับผิวหน้านะคะ โดยที่ทำให้ผิวหน้าเนี่ย ผลิตคอลลาเจนขึ้นมาเอง โดยที่เรายังสวยในแบบฉบับของเราเองอยู่
แล้วก็ได้เตือนกับน้องๆ ผู้เข้าประกวดทุกเวทีของเราว่า เอ้ย เวลาที่ใกล้ๆจะประกวดเนี่ย พวกเธอส่วนใหญ่เลยบางคนเนี่ย up คือไปฉีดเยอะมาก
อา
ฉีดจนมัน overdose หรือฉีดแบบ ถี่มาก
เกินโดส
จนกระทั่งมันเกิดผลเสียกับผิวพรรณแล้วก็ใบหน้าของตัวเองเราก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะคุณแตนที่ได้กรุณาเป็นสปอนเซอร์เป็น main sponsor เรา สิ่งที่จะมา สนับสนุนในเวทีหรือในบริษัทของเราเนี่ยกอลิเปรียบเสมือนตัวนำที่พอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยมันทำให้ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ไปสร้างคอลลาเจนในตัวของเราเอง
ในการทำให้เราดูเด็กอ่อนเยาว์เนี่ยมันมีการทั้งใช้สารของตัวเอง อย่างเช่นเกล็ดเลือดเอามาสกัดเนี่ยมันจะมี growth factor นะครับหรือบางครั้งอาจจะมี
อืม
growth ใครเคยได้ยิน growth hormone
อา
มันก็ยังเป็นสิ่งที่ร่างกายเราผลิตแต่ growth hormone นี่เราไม่ได้เอาของคนอื่นมาใส่นะ มันเป็นสารเคมีที่เขาผลิตแล้วเหมือนของเรา กับการใช้สารที่ร่างกายเราไม่เคยมีนะครับซึ่งสารพวกนี้เนี่ยมีสารที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าปลอดภัยนะครับคือใช้ทางการแพทย์ได้ ปัจจุบันสารเหล่านี้ได้รับความนิยมมาก เพราะว่าใส่เข้าไปแล้วมันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
ประสิทธิภาพในการผลักดันและก็เสริมสร้างตัวเองคอลลาเจนของตัวเองสร้างตัวเองฟูด้วยตัวเอง
บอกว่าแน่นอนว่าเรามีนางสาวไทยแล้วเรามีตัวผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จุดประสงค์ของบริษัทเนี่ยแน่นอนว่าเราอยากมาให้ความรู้ความเข้าใจกับ ลูกค้าทั่วไปด้วยนะคะในเรื่องของการที่จะเลือกใช้สินค้าแล้วก็เลือกใช้บริการคลินิกนะคะแล้วก็บวกกับเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะจากตัวของแตนเองในฐานะของ Importer นะคะโดยที่จะให้น้องๆเนี่ยค่ะ เป็นเหมือนตัวแทนของทุกๆคนนะคะมาร่วมกันทำเวิร์กช็อปนะคะแล้วก็น้องๆก็จะได้แบบได้แชร์นะคะในเรื่องของความรู้ความเข้าใจของตัวเองนะคะใน part แรกนะคะแล้วก็จะมี part ในเรื่องของมันมีความรู้แล้วก็อยากให้สนุกด้วยแล้วก็จะมีในเรื่องของการทำกิจกรรม TikTok Challenge นะคะซึ่งจริงๆเนี่ยอยากจะให้ติดตามชมกันก็คือจะมีอะไรที่บันเทิงด้วยมีความรู้ด้วยนะคะและก็จะมีในเรื่องของสวยงามในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ
ค่ะ ถูกต้อง
ซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าอยากให้ติดตามกัน
สวยอย่างเดียวไม่ได้นะครับเวทีนางสาวไทยใช่ไหมครับต้องงามอย่างมีคุณค่า ดังนั้นที่น้องการเนี่ยไปเมื่อกี้ยังชมเขานะครับว่าที่น้องการเขาไปประกวดแล้วได้เนี่ยมันไม่ใช่ความงามอย่างเดียว มันต้องมีไหวพริบมีปฏิภาณและมีความสามารถรอบด้าน ดังนั้นคิดว่า challenge นี้เนี่ยจะทำให้เขาได้ทักษะแล้วก็ได้ฝึกฝนและเขาได้แสดงออก แล้วก็ได้พัฒนาการตัวเองให้มากขึ้น
ใช่จริงๆเรามีค่าขนมมีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆก็จะมีเป็นแบบเป็น
อ๋อเหรอคะโอ้
challenge นะคะที่เป็นกลุ่มให้น้องๆช่วยกันคิดแคมเปญนะคะเดี๋ยวจะมีอุบไว้ก่อนวันนี้ก็จะมีในเรื่องของตัว challenge อย่างที่บอกว่าน้องๆจะได้ใช้ไหวพริบเป็นการชิมลางก่อนขึ้นเวทีด้วยนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมวิดีโอ
ถูกต้อง
TikTok สนุกสนุกกันเราจะมีเพจในเรื่องของการให้ความรู้ความเข้าใจกับ คนไข้ทั่วไปนะคะชื่อ IG ก็คือ Edencolors Thailand นะคะอันนี้สามารถเข้าไปถามได้แต่ด้วยความที่เราเป็นผู้นำเข้าเราไม่ได้จัดจำหน่ายตรงให้กับ คนไข้ที่ไปใช้บริการเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่เราออกมาเนี่ยเราออกมาให้ความรู้แล้วก็ให้ตระหนักถึงความปลอดภัยแล้วก็ให้การใช้สินค้าที่ถูกต้องอย่างที่บอกอะค่ะสมมติถ้าใช้ตัวโกริใช่ไหมคะเวลาที่เข้าไปใช้บริการที่คลินิกเนี่ยเราจะมีเป็นตัว
ประชาชน
lot number อยู่นะคะจริงๆแนะนำว่า1คือให้คลินิกเปิดกล่องใหม่ให้ดูนะคะอย่ามาแบบถือถาด syringe ขอกล่องเลยค่ะแล้วจะมีตัวโฮโลแกรมที่เป็นสีทองนะคะปิดกล่องอยู่เพราะฉะนั้นกล่องจะไม่สามารถเปิดได้นะคะอยากฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะว่า2 สติกเกอร์2ตัวนี้จะไม่โดนเปิดออกนะคะแล้วก็อันนี้จะเรียกว่า
นี่ต้องมี
hidden tag นะคะเราสามารถโหลดได้เดี๋ยวจะมีตรงหน้าเว็บไซต์ของบริษัทนะคะก็คือโหลดปุ๊บสแกนปุ๊บมันจะขึ้น QR code เลยนะคะกับอีกอันนึงพอเปิดกล่องข้างในเนี่ยจะเจอ
อืม
lot number คุณหมอเนี่ยเขาจะเก็บเอาไว้ที่คลินิกหนึ่งอัน แล้วเราเนี่ยเอาเก็บกลับบ้านด้วย เพราะเวลาที่สมมติอาจเกิดอาการที่เราไม่คาดฝัน แต่ต้องบอกว่า product ทุกตัวเนี่ยเขาทำออกมาเพื่อความปลอดภัยละค่ะแต่บางครั้งคนไข้แต่ละคนถูกไหมคะอาจารย์
ใช่
อืม
reaction อาจจะไม่เหมือนกัน
อืม
ก็อยากให้เก็บ lot number เอาไว้ที่ตัวเอง หากถ้าเกิดเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์เนี่ยเราสามารถที่จะเช็คล็อตอันเนี้ยกับที่คลินิก
มันจะได้เทียบได้
แล้วทางคลินิกเนี่ยแจ้งมาที่บริษัทบริษัทจะ report ไปที่โรงงานที่ต่างประเทศนะคะ
ค่ะอันนี้ก็คือนำเข้าทั้งหมด
ใช่
ค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากตรงนี้ประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องๆจะได้ในวันนี้คือความรู้ในเรื่องของ เวชสำอางแล้วก็ความรู้เรื่องของการที่จะดูแลตัวเองอย่างไรให้มันสวยอย่างปลอดภัยและที่สำคัญก็คือสวยในแบบฉบับที่ตัวเองเป็น อันนี้สำคัญ
ใช่ค่ะ